เอาไปดูเลขทะเบียนคุณหญิงกัน
เผื่อจะรู้
คุณหญิงตอนแรกที่ผัวเข้าคุกก็ไปเยี่ยมวันแรก
อืม
แล้วหายไปเลย
มีคนถามไอโอไปไหน
โอ๊กอยู่ดูไบเออเออ
อ๋อเหรอแล้วพ่อติดคุกไม่คิดจะมาเยี่ยมมึงเหรอ
ไม่ไม่ได้มาเยี่ยมเลยอืมไม่ไม่ไม่รู้คิดหรือเปล่าไม่รู้นะเราไม่ได้เราเราใส่ใจครอบครัวเขามากไปนะโอ๊กนะ
อ๋อเหรอเออ เออเออไม่ไม่ได้เป็นห่วงไม่ใช่อะไรอืม
อ่ะไปดูนะจ๊ะ มาเบ่งหนึ่งข่าวสิบอันนี้คุณหญิงพจมานวันนี้มานะคะ
เห็นไหมทะเบียนรถ
ด้วยทรงผมกระบังลมเหมือนเดิมใส่แว่นอ่าแว่นกันแดดเหมือนเดิมนะคะไผ่ผอมลงไปนะคะหน้าตาสู้
เอ๊ะกระบังมันห้อยลงมาไหมหุบลงไปไหม
กระบังวันนี้ดีขึ้นกว่ากระบังวันแรก
อ๋อเหรอ
กระบังวันแรกฉุกละหุกวันนี้กระบังดีขึ้นสวยทุกเส้นยีทุกเส้นนะคะใส่ต้มหูเพชรใส่เสื้อสีน้ำเงินอันน่าใส่เสื้อสีน้ำเงินนะ
เออ อืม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 
ใส่เสื้อสีน้ำเงินข้างในลายน้ำเงินข้างนอกก็สีน้ำเงินนะคะ
ครับ
ผมยาวประบ่าค่ะเป็นผ้านินๆนะคะมีรอยยับหรือผ้าไหมก็ไม่ทราบมีรอยยับเอาล่ะเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะเราแลกบัตร
เออเก็บเก็บให้หมดนะคุณหญิงนะอืม
บริวารทั้งหลายเหล่านี้ก็มาล้อมรอบคุณหญิงนะคะ คุณหญิงก็สวัสดีค่ะวิญญาณสวัสดีอ่ะเดินเข้าไปนะคะผ่านทุกคนเดินเข้าไปเข้าประตูนั้นเข้าไปก็เปิดไปก็เป็นผัวคุณหญิงแล้วค่ะ นะคะยี่สิบปีวันนี้พวกเราก็ทุกข์ระทมขมขื่นใจเจ๊กอากับผัวคุณหญิงมายี่สิบปีผัวคุณหญิงอยู่เมืองนอกแข็งแรงดีพอกลับมาเมืองไทยก็อ่อนปวกเปียกอ่อนแอเป็นโรคภัยไข้เจ็บจนสุดท้ายก็ติดคุกค่ะ
ป่วยเลย เออ
อันนี้คือความยุติธรรมค้ำจุนโลกแล้วนะคะคุณหญิงคะ คุณหญิงเดินตรงเข้าไปค่ะที่ประตูคุกหมายเลขหนึ่งข้างบนเป็นวงกลมเอาศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็แล้วกันว่าเอาเลขตัวแรกไปก่อนเลยนะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์คุณหญิงผู้พ่ายแพ้ก็น่าจะศูนย์แหละเอาเปิดประตูเข้าไปนะคะประตูเปิดประตูเข้าไปปิดประตูค่ะ
นะ อันนี้ตอนออกนี่ตอนออก
แล้วกล้องรับเข้ามานี่ตอนออกมานะคะตอนออกมา
นี่ตอนออกอืม เพราะว่านักข่าวเขาจะไม่เข้าไปข้างในนะฮะ
อ่า ค่ะเข้าไม่ได้นะคะก็มีคุณหญิงวันนี้มีคุณหญิงกับคุณดามาพงษ์กันนะคะพี่ชายพี่ชายบุญธรรมนะคะ
อืม
เอ่อเจ้าหน้าที่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับคุณหญิงเป็นอย่างดีคุณหญิงใส่กางเกง กางเกงนะคะรองเท้าส้นสูงไม่มากนะเพราะอายุเยอะแล้วถ้าทางคุณหญิงจะเข่าไม่ค่อยดีนะคะคุณหญิงต้องอาจต้องเปลี่ยนเข่า
เออเดินแปลกๆ อืม
เพราะเดินกระย่องกระแย่ง คุณหญิงเหมือนเข่าไม่สู้ดีค่ะอาจจะถึงวัยนะคะกระดูกพรุนแล้ว คุณหญิงก็หิ้วกระเป๋า Hermes นะคะ Hermes ใบนี้หลายตังค์อยู่นะคะ ข้างในใส่เสื้อแขนยาวมีลายลายสีดำนะคะข้างนอกก็เป็นชุดผ้าไหมสีน้ำเงินคลุมนะคะ คุณหญิงก็ออกมาพูดทุกคนพูดกับคุณหญิงเนี่ยต้องนอบน้อมก้มหลังก้มไหล่นะคะยิ้มแย้มแจ่มใส พอฉันติดคุกพวกเธอยิ้มอะไรกันเหรอในใจฉันคิดว่าแล้วฉันเดินออกมาฉันไม่เคยเดินเข้าในเขตอาณาคุกเลยนะ
อืม
เนี่ยพวกเธอดูสิฉันแต่งหน้าแต่เช้าเลย
พูดเดินเดินเอียงนะพี่นะดูดิดูสิเห็นไหมเออ
เดินเดินไม่ดีเดินไม่ดีค่ะ คุณหญิงเดินขยโยกขยเยกค่ะคุณหญิงเดินขยโยกขยเยกเหมือนกับเข่าไม่ดีหรือว่ารองช้ำคือช้ำในก็ช้ำรองช้ำก็ช้ำช้ำในในอกรองช้ำคือที่ตีนค่ะ
อืม
อืมคุณหญิงขึ้นรถแล้วนะคะเอาผ่านคุณหญิงปิดประตูแล้วขอบคุณมากค่ะใส่แหวนเพชรเม็ดโตเท่าไข่มองจากดาวอังคารมาก็เห็นนะคะ คุณหญิงก็คุยกันกับบรรดา
เสื้อแดงทั้งหลาย
กองเชียร์สีสีแดงนิดหน่อยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจ
อืม
คุณหญิงไม่อีนะคะคุณหญิงเนี่ยมีระยะห่างขอบคุณมากค่ะหนังสือสวดมนต์เหรอคะเดี๋ยวจะเอาไปให้นะคะอ้าวอ่าเลขาเอาไป ขอบคุณมากจ้ะขอบคุณมากคุณหญิงแสกลึกนะซื้อซื้ออีกหน่อยมะเจ็ดสิบมิลลิลิตร
เออ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทพ่นหน่อยนะคะคุณหญิงอ่ะ
น่าจะดีขึ้นอืม
แสกลึกไปนิดนึงแล้วนะคะคุณหญิงคะค่ะคุณหญิงนะคะขอบคุณมากนะคะคุณหญิงกงจักรให้ฉันห้าสิบยูโร อุ้ย เอ่อ นี่คือเล่านิทานอีสปเหรอคะพี่ปอง
คือข่าวชิ้นนี้ท่านผู้ชมครับเขาเขียนมาห้าหน้ากระดาษ
คุณหญิงเป็นตัวแทนครอบครัวเข้าเยี่ยมเรือนเข้าเยี่ยมทักษิณในเรือนจำ
เชื่อไหม เออ
ครั้งที่เก้านะคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่เก้ากันยายนเนี่ยทักษิณเนี่ยก็ติดคุกกันนะคะหนึ่งปีซึ่งก็ ดำเนินการย้ายทักษิณเนี่ยไปอยู่ที่คลองเปรมแดนพยาบาลแดนพยาบาลเนื่องจากเป็นนักโทษเด็ดขาดกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะทักษิณก็อยู่ในที่คุมขังมามากกว่าหนึ่งเดือนแล้วมีมวลชนคนเสื้อแดงมารวมตัวที่เรือนหน้าเรือนจำทุกวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์วันพฤหัสตามรายงานว่ามีการกินข้าวกันทักษิณบ้างอะไรบ้างคือยิ่งไปรวมตัวกันมากเท่าไหร่นะคะก็จะยิ่งมีเรื่องนะ
อืม
วันนี้เนี่ยที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ยนะคะบรรยากาศเนี่ยก็ มีบริเวณศูนย์เยี่ยมญาติเนี่ยนะคะก็มีญาติมานักข่าวหลายสำนักมาปักหลักค่ะก็เจอคุณหญิงพจมานมาคนเดียวเพราะว่าพินทองทากับสามีแล้วก็อุ้งอิงกับสามีติดภารกิจมาเยี่ยมพ่อไม่ได้
อืม
เมื่อวันที่เก้าตุลาคมมีแต่อุ้งมีแต่แพทองธารกับสามีและก็ปีดกสามีอุ้งอิงไม่มีอุ้งอิง เพราะติดภารกิจ
ใช่
แล้วก็มีวิญญาณวิญญาณมาทุกครั้งค่ะ
ทนายความ
แล้วก็มีมวลชนคนเสื้อแดงเนี่ยมาให้กำลังใจ ต่อมาเนี่ยรถตู้ Mercedes-Benz สีบรอนซ์เทาหมายเลขทะเบียนพอพานทอทหาร
นี่ไงนี่ไง
มา
นะสองสองหนึ่งท่านผู้ชม
พอพานทอทหารพอพานก่อนพอพานก่อน
พอผ่านก่อนอ่า
พอพานมาจากอะไรพจมานทอทหารมาจากอะไร
ทอ ทักษิณ
ทักษิณคุณหญิงขาไม่ดีจริงๆค่ะขากระเพลกกระเพลกนะคะ
อืม
ขนาดกระเพลกกระเพลกยังขโยกขยเยกมาเยี่ยมอดีตสามีเพราะว่าหย่ากันนะคะ
ใช่
เอ่อโดยมีคุณบรรณพจน์ดามาพงษ์เนี่ยค่ะมาเป็นเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนกินเพื่อนตายอ่ะเพื่อนตายอ่ะพี่พี่เลี้ยงอ่ะนะเพื่อนตายอ่ะคุณหญิงก็สวมสูทสีฟ้าทั้งชุดกางเกงสีฟ้าเสื้อสีฟ้านะคะสวมให้คุณอนุทินดูนะฮะ มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายมวลชนคนเสื้อแดงแล้วบางคนก็บอกว่าดิฉันมาจากศรีสะเกษนะคะพูดคุยให้กำลังใจบอกว่าในสมัยคุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยนะคะอุ้ยมาลงพื้นที่ดิฉันดีแล้วก็คุณหญิงวันนี้มีจับมือกับมวลชนด้วยนะคะรับหนังสือให้กำลังใจแล้วก็ยิ้มบอกว่าขอบคุณค่ะหลังจากนั้นก็เดินเข้าเรือนจำนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวฉันจะเดิน
เออ อืม
ผ่านเข้าเยี่ยมสี่สิบห้านาทีคุณหญิงกับวิญญัติก็ออกมาคุณหญิงบอกสั้นๆว่าคุณทักษิณยังคงดูดี ไม่สบายนิดหน่อยแล้วขึ้นรถยนต์ออกไปเลย
อืม
วินหยัดนั่นแหละมาเล่าแจ้งแถลงไขตามทนายหน้าหอบอกว่าคุณทักษิณฝากขอบคุณคนเสื้อแดงและประชาชนทางบ้านที่ให้กำลังใจทางนี้ไม่มีนะคะทางบ้านไหนไม่ทราบทางบ้านแนวหน้าไม่มีค่ะแล้วบอกว่าถ้ามีกำลังใจขึ้นมากแม้อยู่ด้านในก็เป็นห่วงประชาชนเหมือนเดิมแต่พวกเราก็เป็นห่วงท่านทักษิณถ้ามีอาการเป็นโรคประจำตัวก็พยายามดูแลอย่างดีมีแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาตรวจเป็นระยะแทบทุกสัปดาห์อยู่ที่แพทย์เฉพาะด้านจะมีการหมุนหมุนเวียนมาตรวจถ้าภายในเนี่ยถ้าเรามองว่าเกินศักยภาพของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์อ่ะ
อืม
เราก็อาจจะต้องร้องขอแต่อยู่ที่อาการของท่านตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นร้องขออาการทุกอย่างเนี่ยก็ท่านก็ได้เรียนรู้การดูแลตัวเองมาระยะหนึ่งแล้ว
อ่าครับนักข่าวก็ถาม
ถามว่าอาการหลักอาการหลังทักษิณเป็นอย่างไรทนายวินหยัดบอกว่าโรคประจำตัวของท่านอย่างที่พี่น้องทราบและสังคมทราบไม่ทราบเพราะไม่มี
อ่า
ก็คือเรื่องของกระดูกวันนี้มีเรื่องกระดูกมาค่ะคนในข้องอในกระดูกไม่ใช่
ไม่คิดจะรู้ อ๋อกระดูกต้นคอใช่ไหมอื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 ม
มีเรื่องของกระดูกกระดูกต้นคอที่เกี่ยวข้องกับไขสันหลังภาวะที่เกี่ยวกับตับและหัวใจตอนนี้ก็ทานยาประจำ มีเรื่องกระดูกต้นคอไอ้เจมันจัดการเลยระบุลงไปในแบนเนอร์เลยมีเรื่องกระดูกต้นคอที่เกี่ยวข้องกับไขสันหลังภาวะตับและหัวใจ
อืม
ทานยาประจำอยู่ในการดูแลของราชทัณฑ์ก่อนหน้านี้บ่นนิ้วชามาจากกระดูกต้นคอมันสัมพันธ์กันใครที่มีความรู้เรื่องการแพทย์จะรู้เลยว่ากระดูกต้นคอมันจะมีความสัมพันธ์กับนิ้วที่ชาแต่อาการนี้เกิดขึ้นเป็นระยะไม่ขั้นวิกฤตถ้าวิกฤตเนี่ยก็อาจจะเดินไม่ได้หรือเกิดภาวะเฉียบพลันแต่ตอนนี้ทักษิณพยายามดูแลตัวเองและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงส่วนเรื่องผลของการขออภัยโทษไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แต่ประการใดขอให้มันเป็นกระบวนการให้เป็นกระบวนการของหน่วยงานและส่วนงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่ากรณีรัฐมนตรียุติธรรมถวายความเห็นยกฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่สองของทักษิณเรื่องจะถูกส่งไปที่สำนักเลขาและสำนักองคมนตรีตามลำดับใช่หรือไม่ทนายวินหยัดตอบว่าขออนุญาตไม่มีความเห็นนะครับเพราะจริงๆแล้วมันอยู่ในบรรยากาศที่ไม่ควรจะมีความเห็นอะไรแต่พี่เห็นมาเยอะแล้วนะเออผมในฐานะทนายความเท่านั้นขอให้เป็นพระบรมราชวินิจฉัยของพระองค์ท่านฉะนั้นผลฎีกาแจ้งกลับมาว่าอย่างไรผมยังไม่ทราบและมาถามถึงกรณีที่วันนี้นายบวรศักดิ์ฝ่ายกฎหมายจะเดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยเพื่อแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับการยกฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษของทักษิณครั้งที่สองนั้นวินหยัดบอกว่ายุติการให้สัมภาษณ์หยุด
อืม เจ็บคอเจ็บคอ
บอกว่าไอ ขอโทษนะครับขอหยุดผมไอผมเจ็บคอและเดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปทันที
แหมป่วยกระทันหันใช่ไหม
เออป่วยกระทันหันกันหมดเลยค่ะ